สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาพบกันในวันพฤหัสที่ 16 อีก1ชั่วโมงนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เดี๋ยว เรามาพบกันเลยนะคะเดี๋ยวครูจะพาไปเรียน พบกับครูสศิธรนะคะ นี่เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 อยู่นะคะ เรื่องน้ำหนักหรือการชั่งนั่นเองเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าเราจะไปเรียนกันในเรื่องอะไรนะคะไปกันเลย วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ การเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะเรามาดูกันนักเรียนดูนะคะ แนนดูนะคะอันนี้แนน กับ นุ่นนะคะแนนกับนุ่น แนนหนักเท่าไหร่คะแนนหนัก45กิโลกรัมส่วนนุ่นหนักเท่าไหร่คะนุ่นหนัก38กิโลกรัมทีนี้เรามาเปรียบเทียบกันนะคะ45คือน้ำหนักของแนนใช่ไหมคะ38คือน้ำหนักของนุ่น เรามาเปรียบเทียบกันก็แสดงว่า45มากกว่า38แสดงว่าแนนมีน้ำหนักมากกว่านุ่นใช่ไหมคะแนนหนัก45ส่วนนุ่นหนัก38นะคะ45มากกว่า38แสดงว่าแนนมีน้ำหนักมากกว่านุ่นหรือ38น้อยกว่า45นุ่นมีน้ำหนักน้อยกว่าแนนใช่ไหมคะ38น้อยกว่า45ก็แสดงว่านุ่นมีน้ำหนักน้อยกว่าแนนนะคะหรือแนนมีน้ำหนักมากกว่านุ่นก็ได้นะคะอันนี้คือเรามาเปรียบเทียบระหว่างสองคนนี้แนนกับนุ่นนะคะทีนี้เราไปดูการชั่ง สิ่งของกันบ้างนะคะ เรามาดูสิ่งแรกคืออะไรคะ คุกกี้ใช่ไหมคะคุกกี้หนักเท่าไหร่6ขีดเห็นไหมคะ6ขีดส่วนขนมปังหนักเท่าไหร่8ขีด แสดงว่า6น้อยกว่า8ก็คือคุกกี้มีน้ำหนักน้อยกว่าขนมปังนะคะหรืออาจจะ8มากกว่า6ก็แสดงว่าขนมปังมีน้ำหนักมากกว่าคุกกี้นั่นเองนะคะอันนี้คือการเปรียบเทียบน้ำหนักว่าสิ่งใดมากสิ่งใดน้อยนะคะอันนี้คือขีดนะคะเรายังชั่งไม่ถึง1กิโลเราก็เรียกว่าขีดนะคะ ต่อไปเราไปดูสิ่ง ต่อไปกันเลยนะคะ อะไรคะ ฝรั่งใช่ไหมคะ ฝรั่งกับอะไรคะ องุ่นฝรั่งหนักเท่าไหร่ฝรั่งหนัก1กิโลกรัม8ขีดส่วนองุ่นหนัก1กิโลกรัม2ขีดใช่ไหมคะเราก็มาเปรียบเทียบว่า1กิโลกรัม2ขีดทำไมคะน้อยกว่า1กิโลกรัม8ขีด หรือน้ำหนักขององุ่นน้อยกว่าน้ำหนักของฝรั่งนั่นเองนะคะ หรือน้ำหนักขององุ่นเบากว่าน้ำหนักของฝรั่งนะคะเรามาดูต่อกันเลยนะ ไป เรามีน้ำตาลทรายเห็นไหมคะน้ำตาลทรายหนักเท่าไหร่3กิโลกรัมต่อไปเรามีแป้งสาลีแป้งสาลีหนัก2กิโลกรัม800กรัมทีนี้เรามาเปรียบเทียบกันนะคะ1กิโลกรัมเท่ากับเท่าไหร่คะ 1,000 กรัม1กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมน้ำตาลทราย หนัก3กิโลกรัมเท่ากับ2กิโลกรัม 1,000 กรัม ต่อไปนะคะแป้งสาลีหนัก2กิโลกรัม800กรัมใช่ไหมคะ น้ำตาลทรายแสดงว่าน้ำตาลทราย หนักกว่าแป้งสาลีอยู่เท่าไหร่ 1,000 ลบ 800ใช่ไหมคะ 1,000 ลบ 800ก็เท่ากับ200กรัมนั่นเองนะคะ มาดูการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของเราควรจะเปรียบเทียบหน่วยกิโลกรัมก่อนนะคะเรามาดูจำนวนกิโลกรัมก่อน ถ้าหน่วยกิโลกรัมเท่ากันนะคะก็ให้เปรียบเทียบหน่วยที่เป็นขีดหรือกรัมต่อนะคะเดี๋ยวเรามาดูการเปรียบเทียบนะคะกับ คนบ้างนะคะ เรามาดูกัน การเปรียบเทียบน้ำหนักสิ่งต่อไปนี้นะคะว่าสิ่งใดหนักกว่า เท่าไหร่นะคะและหนักกว่าเท่าไหร่เรามาดูการเปรียบเทียบคนกันบ้าง คนแรกก็คือ O หนักเท่าไหร่คะ O หนัก35กิโลกรัมคนที่สองคือ A หนักเท่าไหร่ A หนัก29กิโลกรัมคนที่สามอ้วนอ้วนหนัก40กิโลกรัมคนที่สี่ก็คืออ้ออ้อหนักเท่าไหร่อ้อหนัก28กิโลกรัมคนที่ห้าก็คือเอกเอกหนักเท่าไหร่คะเอกหนัก37กิโลกรัมทีนี้เรามาดูกันว่า ใครหนักที่สุด เรามาดูกันว่าใครหนักที่สุดใครหนักมากที่สุดคะเมื่อกี้นี้ใครหนักมากที่สุดก็คืออ้วนอ้วนหนักเท่าไหร่นักเรียนดูภาพในหนังสือนะคะอ้วนหนักเท่าไหร่อ้วนหนัก40กิโลกรัมและเขาก็ถามต่อว่าใครหนักน้อยที่สุดใครมีน้ำหนักน้อยที่สุดคนที่มีน้ำหนักน้อยที่สุดก็คืออ้อนั่นเองเสร็จแล้วเขาก็ให้เรามาเรียงลำดับนะคะน้ำหนักจากน้อยไปมากคนที่น้อยที่สุดนะคะก็ให้เรียงน้ำหนักนักเรียนเรามาเรียงน้ำหนักเราไม่ใส่คนเราใส่น้ำหนักลงไปคนแรกก็คือ28นะคะ น้อยที่สุดแล้วก็รองลงมา29นะคะ29แล้วก็มา35 37และก็40นะคะเขาบอกว่าให้เรียงลำดับจากน้ำหนักน้อยไปมากเราก็ใส่28กิโลกรัม29กิโลกรัมเราใส่กิโลกรัมเราเขียนไม่พอเราก็ใส่แค่กกจุดพอนะคะ28กิโลกรัม29กิโลกรัม35กิโลกรัม37กิโลกรัมแล้วก็40กิโลกรัมเรียงจากน้อยไปมากเราก็จะได้แบบนี้นะคะต่อไปเรามาดูการเรียงลำดับน้ำหนักนะคะ เรามาเรียงลำดับน้ำหนักจากน้อยไปมากและจากมากไปน้อย เรามาดูตัวอย่างนะคะ มีแตงโมหนัก3กิโลกรัม4ขีด ส้มหนัก2กิโลกรัม1ขีด ขนุนหนัก3กิโลกรัม5ขีด ทีนี้นักเรียนดูนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมก่อนนะคะเป็นกิโลกรัมก่อนแล้วก็เปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีดนะคะเรามาเปรียบเทียบเนี่ยเห็นไหมคะแตงโมหนัก3กิโลกรัม4ขีด ส้มโอหนัก2กิโลกรัม1ขีดขนุนหนัก3กิโลกรัม5ขีดเราก็มาดูคำว่ากิโลกรัมก่อนว่าอันไหนมันหนักที่สุดใช่ไหมคะอันไหนหนักที่สุดแล้วเราก็ถึงจะมาดูขีดอันไหนขีดมากใช่ไหมคะ เราก็มาดูคำถามในข้อที่1การเปรียบเทียบน้ำหนักผลไม้ทีละคู่ ก็คือส้มโอหนัก2กิโลกรัม1ขีดแตงโมหนัก3กิโลกรัม4ขีด อะไรหนักกว่ากัน เราก็มาดู กิโลใช่ไหมคะส้มโอหนัก2กิโลกรัม1ขีดแตงโมหนัก3กิโลกรัม4ขีดอะไร เบากว่ากันนะคะเปรียบเทียบน้ำหนักแต่ละคู่ เราก็ ตอบได้ว่าส้มโอเบากว่าแตงโมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเปรียบเทียบแตงโม กับขนุนแตงโมหนัก3กิโลกรัม4ขีดขนุนหนัก3กิโลกรัม5ขีดเราก็มาเปรียบเทียบเราก็ดูสิคะว่าอะไรมันเบากว่า อันนี้3กิโลกรัมเท่ากันมาดูที่ขีด4ขีดกับ5ขีดก็จะตอบได้ว่าแตงโมเบากว่าขนุนนั่นเองนะคะแตงโมหนัก3กิโลกรัม4ขีดส่วนขนุนหนัก3กิโลกรัม5ขีดนะคะแตงโมเบากว่าขนุนต่อไปเรามาดูการเปรียบเทียบจากน้อยไปมาก นะคะต่อไป เรามาเรียงลำดับน้ำหนักนะคะจากน้อยไปมากกันบ้างทีนี้เรามาเปรียบเทียบ2กิโลกรัม1ขีด3กิโลกรัม4ขีดแล้วก็3กิโลกรัม5ขีด เรามาเรียงลำดับจากมากไปน้อยเมื่อกี้นี้เราได้2กิโลกรัม1ขีด3กิโลกรัม4ขีด3กิโลกรัม5ขีดใช่ไหมคะเราเรียงน้ำหนักจากน้อยไปมากต่อไปเราเรียงจากมากไปน้อยเราก็จะได้3กิโลกรัม5ขีด3กิโลกรัม4ขีด2กิโลกรัม1ขีดแบบนี้นะคะอันนี้คือการเรียงลำดับหรือการเปรียบเทียบนั่นเองนะคะต่อไปเรามาดูคำถามต่อไปเลยข้อที่1นะคะถามว่าผักกาด ขาวหนัก4ขีดนะคะผักคะน้าหนัก6ขีด ผักบุ้งหนัก3ขีดเราก็มาเรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะ เรามาเรียงลำดับจากน้อยไปมากของผักต่อไปนี้อะไรน้อยสุดคะ อะไรน้อยสุด ผักบุ้งเท่าไหร่3ขีดแล้วก็เขียนว่า3ขีดเขาบอกว่าให้เรียงลำดับน้ำหนักใช่ไหมคะเราก็มาดูว่าอะไรมันน้อยสุดก็คือ3ขีด3ขีดแล้วก็ไปเท่าไหร่4ขีดแล้วก็ไป6ขีดใช่ไหมคะเราไม่ต้องเขียนผักนะคะแต่เราเขียนน้ำหนักของผักที่เราชั่งได้น้อยที่สุดก็คือ3ขีด4ขีด6ขีดนั่นเองข้อต่อไป ทุเรียนหนัก2กิโลกรัม5ขีดสับปะรดหนัก1กิโลกรัม ส้มโอหนัก8ขีดนะคะเราก็มาเรียงลำดับจากมากไปน้อยจากมากไปน้อยเราก็ได้อะไรคะ ได้2กิโลกรัม5ขีดแล้วก็1กิโลกรัมนะคะแล้วก็8ขีดนะคะอันนี้คือการเรียงลำดับนั่นเองนะคะ ทีนี้ วันนี้ครูมีการบ้านให้นักเรียนแต่ว่าครูก็ทำให้นักเรียนดูพร้อมๆกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูการบ้านกันเลยนะคะว่าหน้าไหนนะคะ การบ้านในเล่มนี้นะคะนักเรียนการบ้านในเล่มนี้จะอยู่ในหน้า163กับ164ซึ่งครูได้ทำตัวอย่างให้นักเรียนดูแล้วนะคะ หน้า163ก็คือการเปรียบเทียบน้ำหนักนั่นเองนะคะเปรียบเทียบน้ำหนักให้นักเรียนตอบคำถาม3ข้อส่วนหน้า164ก็ตอบคำถามเรียงลำดับจากน้อยไปมากในข้อที่1ข้อที่2ก็เรียงจากมากไปน้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะพบกันใหม่ในวันจันทร์นะคะ